ก็สวัสดีเพื่อนๆกันนะครับ วันนี้ผมก็อัพเจ้าตัว Cony เทพีอ่างอาบน้ำครับ มาเป็น แปด ดาวละ หลังจากที่วันนั้นอ่ะผมเปิดได้ ตัว หก ดาวมาครับ ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ว่ามันดีและควรมีไว้ในทีมหรือไม่ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ แต่ในตอนนี้ผมได้อัพเลเวลมันมาในเลเวล เก้าสิบ นะครับ พลังโจมตีของมันก็จะอยู่ที่แสนหกครับ ส่วนพลังชีวิตของมันก็จะอยู่ที่หนึ่งล้านเจ็ดแสน ครับ สกิลของมันก็คือสกิลโล่นางฟ้านะครับ สร้างเกราะป้องกันพื้นที่ในเวลา หก วินาทีนะครับ ก็ตัวนี้ถ้าเกิดเลเวลเต็มของมันก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ อะครับ มันก็จะอยู่ที่พลังโจมตี สองแสนสอง นะครับ ส่วนเลือดก็จะประมาณ สองล้านสาม อะครับ ตอนนี้ที่ผมเอามาเล่นในเลเวล เก้าสิบ ก็คือจะให้เห็นว่าคือมันมันเจ๋งแล้วครับ ในเลเวลประมาณนี้มันใช้ได้แล้ว ก็คือเพื่อนๆที่มีก็ไม่จำเป็นต้อง super master ก็ได้ครับ ก็มัน work มากครับ ตัว skill ของมันนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมก็ จะมาเล่นกันในด่าน ด่านนี้ก็ได้ครับ สองร้อยเจ็ดสิบหก เพราะว่าผมก็กำลังจะเก็บไอตัว Cony Hermit อยู่นะฮะ ให้มันเป็น super master เดี๋ยวไปลุยกันเลยครับ ก็ปล่อยตัวชนไปก่อนฮะ รับแร่ฮะ ระหว่างนี้ก็ปล่อยตัวนี้ไป ให้ตัวชนเราได้วิ่งไป ข้างหน้าก่อนฮะ นี่เดี๋ยวผมจะปั่นไป ให้ดูระยะการยืนของมันนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวใช้นี้ไปเลย เราจะได้เห็น แต่ว่ามันเดินช้านะครับ ตัวนี้ นี่ครับ มันจะยืนอยู่ ข้างข้างหน้าตัว เอ ที สามสอง อยู่ประมาณ สาม ช่วงตัวครับ สอง ช่วงตัว แล้วมันก็จะยืนตำแหน่งเดียวกับ ไอตัว เลออสบาวเลยฮะ ส่วนไอตัว skill ของมันอะ สมมุติมันใช้หมดแล้ว แล้วมันจะ delay ประมาณ สาม วิครับ แล้วมันก็ใช้อีกที คือถ้าเกิดเรียกออกมาเยอะๆ คือมันก็ใช้ต่อเนื่องกันเลยครับ ตัวที่ติด ตัวที่ติดสกิลของมันอะที่วิ่งผ่านไปอะมันก็จะมีรูป ถ้วยอยู่บนหัวนะครับ ตอนนี้ผมก็เหมือนจะอัดป้อมมันละ แต่ว่ามันก็มีจังหวะหยุดการใช้สกิลนะครับ คือตัวเกมอะมันทำมาให้ไม่แบบไม่ใช้สกิลแบบรัวๆติดๆกันไป มันทำมาให้มีจังหวะที่มันหยุดการใช้อะ เป็นสีขาวครับ ผมไม่แน่ใจถ้าเกิดมันออกมาเยอะจริงๆอ่ะคือมันจะใช้แบบสลับกันจนแบบอมตะตลอดอมตะตลอดเลยหรือเปล่านะ แต่นี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับ มันก็จะยังมีจังหวะหยุดนะฮะ ถ้าพูดถึงถ้าเกิดมันทำแบบอมตะตลอดได้ก็คือแบบโห โกงอะครับ
Clear bonus.
เดี๋ยวเราไปเล่นกันอีกด่าน แล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปเล่นกันด่านสุดท้ายเลยกัน ครับใช้ชุดเดิมเนี่ยแหละฮะ
Thunderstorm!
เดี๋ยวผมจะขอใช้ไอเทมนะครับ
Blizzard!
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เพราะว่าแล้วก็เครื่องผมมันจะแหลกด้วยฮะ ถ้าเกิดมันออกมาเยอะ เพื่อนๆก็ลองดูนะครับ ระยะการยืนและ การใช้สกิลอะไรของมัน มันก็ช่วยทีมได้ดีอะครับ มันเริ่มแหลกแล้วครับ เดี๋ยวผมใช้โล่ไปเลยดีกว่า เดี๋ยวมันแตกออกมาแล้วมันจะเสียเวลา เวลามันวิ่งผ่านมาฮะ แล้วมันได้ตัว สกิลโล่อมตะมาฮะ ไอตัวชนที่มีสกิลโล่มันก็สามารถ วิ่งมาถึงข้างหน้าแล้วมันก็ใช้สกิลโล่ของตัวมันเองซ้ำไปได้อีกทีนึงครับ นะครับ มีจังหวะนะครับ นี่ขนาดเยอะแล้วนะ มันก็จะมีจังหวะสีขาว คือไม่ ไม่มีตัวไหนที่ ใส่สกิลฮะ ผมไม่แน่ใจว่าตัวเกมมันจะทำออกมา เพื่อให้มันมีจังหวะแบบนี้ เพื่อมันให้มันไม่แบบดูเป็นการโกงจนเกินไปครับ เดี๋ยวถ้าเกิดมัน Hurry up แล้วเดี๋ยวผมขอใช้ไฟไปเลยดีกว่า มันจะได้ไม่เสียเวลามากครับ จริงๆตรงนี้มันก็ล็อกอยู่แล้วฮะ ปล่อยไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ชนะเองฮะ
Go, go, go!
อ่ะผมปล่อยไปเรื่อยๆก็ได้ฮะ ดูครับ มันเริ่มแหลกมากแล้วครับ อ่านี่ อ่านี่ครับ มีจังหวะสีขาวๆออกมาแล้วครับ มีจังหวะที่มันไม่ได้ใช้สกิลด้วย เครื่องผมจะค้างไหมเนี่ย ไปเลยดีกว่า ให้มันจบเร็วๆดีกว่าครับ ให้ศัตรูมันลดน้อยลงไปหน่อย จริงๆ ถ้าทำดีๆ ไม่ต้องใช้ไอเทมก็ได้นะครับ แต่คือถ้าเกิดอย่างนั้นเครื่องผมมันจะแรงครับ แล้วมันก็ใช้เวลานานด้วย โอเคครับ จบแล้วฮะ เดี๋ยวไปพาไปเล่นใน พี วี พี วี พี กันดีกว่าครับ เดี๋ยวขออนุญาตจัดทีมแป๊บนึงครับ โอเคครับ ชุดประมาณนี้แล้วกันครับ วันนี้ก็ช่วงประมาณกลางคืนวันพฤหัสก็คงไม่น่าจะโหดมากครับ ผมว่านะ วันเสาร์หรืออาทิตย์เนี่ย จะต้องเจอไอ้ตัวใหม่ตัวเนี้ย เยอะมากแน่ ตอนนี้ผมก็มีอยู่เจ็ดขนนกนะครับ เดี๋ยวก็เล่นกันให้ดูกันหมดเนี่ยเลยครับ เดี๋ยวเพื่อนๆก็จะได้เห็นว่าใน พี วี พี มันจะโกงขนาดไหน คิดว่าโกงขนาดไหนฮะ สำหรับคนที่มีนะ มันก็ไม่คิดว่าโกงอะไรมากมายหรอก แต่สำหรับคนที่ไม่มีแล้วมาเจอ แต่ไอตัวพวกเนี้ย ไอตัว Cony ตัวเนี้ย คิดว่ามันโกงนะ เนี่ยสำหรับทีมฝั่งตรงข้ามผมมันไม่มีอะ
Change. Change. Thunderstorm!
อืม
Change.
โดนของมันแรงอยู่
Thunderstorm! Hellfire!
ตอนนี้ยังไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ฮะ เพราะว่าทีมเขาก็ค่อนข้างโหดอยู่ อ๋อ มีตัวใหม่ด้วยนะ อย่างถ้ามงนะครับ ได้รับสกิลของไอ้เจ้าตัวเนี้ย Cony เนี่ย แล้วมันวิ่งลุยวิ่งมาอมตะมาสมมุติจังหวะที่มันมงชนกับมงปกติมันจะตายคู่ใช่ไหมฮะ ไอตัวมงฝั่งเราที่ได้รับอมตะจากสกิลก็ไม่ตายครับ ต่อไปเลยครับ เดี๋ยวเพื่อนๆเห็นอะไรก็ลองสังเกตดูด้วยนะฮะ บางทีผมก็ ดูไม่ครบถ้วนฮะ เนี่ยครับ ตัวเนี้ยมันเหมือนทำมาเพื่อแก้ทางไอ้เจ้าตัว เลออสบาวครับ รอบที่แล้วอะ เลออสบาวมันทั้งมึนทั้งโจมตีแนวหลังใช่ไหม ตัวนี้แก้มาหมดเลยครับ อมตะทั้งทีม
Thunderstorm! Thunderstorm!
มุ้งไปแล้ว เนี่ยครับ จังหวะแบบเนี้ย แต่ว่าผมปล่อยตัวนั้นทีหลังนะฮะ อ่า อันนี้ตัวฝั่งตรงข้ามก็มีครับ ตัว Cony ผมก็จะเลือกที่จะใช้ skill ทีหลังเขานะฮะ เอ้ย ใช้ item ฮะ ทีหลัง มันก็จะได้เปรียบกว่ากันนะฮะ กิลโล่นางฟ้านี่มันก็สามารถพลิกเกมได้นะครับ จากจะแพ้กลายมาเป็นชนะ จากจะชนะกลายมาเป็นแพ้ ผมคิดว่ามันต้องมีครับ เดี๋ยวเพื่อนๆก็เจอกัน อีกสี่คนแล้วครับ เสาร์อาทิตย์นะครับ น่าจะเจอ บ่อยอยู่ โอเคครับ เริ่มมีกันเยอะแล้วครับ ขนาดในระดับคะแนนแค่หมื่นกว่าๆนะฮะ รอบนี้ผมก็เห็นหลายทีมแล้วที่มี เลเวลผมอัพพอดี อีกสองทีครับ จะชนะหมดไหม เนี่ยครับ สองสามทีติดละที่ฝั่งตรงข้ามมีตัวนี้ เราก็ทำอะไรเขาไม่ได้ เขาก็ทำอะไรเราไม่ได้ ถ้าเกิดสมมติมันใช้แบบ พร้อมๆกัน โห อันนี้มีตัวใหม่สองตัวเลยฮะ อีกหนึ่งคนนกครับ อืม เรื่องนี้มีนินจาด้วยฮะ ผมละโคตรเซ็งเลยเจอมัน มันจะเร็วไปไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปั่นไปก่อนฮะ เสียดายปั่นจริงๆเลย ตอนนี้ขอให้มันไม่ใช้สกิไม่ใช้ไอเทมอะโหมันใช้มาแล้ว ดวงแล้วครับต้องลุ้นว่าดวง ให้มันไม่ใช้ไอเทมที่มันเหลือ ถ้าจะไม่รอดนะครับตอนนี้ นั่นไง ก็พลาดไปหนึ่งตานะครับ โอเคครับก็ จบกันไปแล้วนะครับ สำหรับ Cony เทพีอ่างอาบน้ำนี่ก็ ผมคิดว่ามันดีนะครับ skill ของมัน อย่างผมมีกบแดงที่เลือกอัพได้ตัวเดียวผมเปิดครั้งที่แล้วมาได้ ตัวใหม่ทั้งสองตัวผมก็เลือกอัพไอตัวเทพีอ่างอาบน้ำนี่ก่อนฮะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่าเพื่อนๆชอบแนวไหนครับไอเทพีมันก็จะเป็นสาย support นะครับ ส่วน เจ้าตัวมูน ก็จะเป็นสายแบบโจมตีครับ ก็จบกันไปแล้วครับก็ เพื่อนๆก็สามารถกดติดตามผมได้เพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของผมนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ